วิธีนะครับปลูกใบเตยนะครับ แบบง่ายๆนะครับ อันนี้ผมปลูกตามริมฝั่ง ของบ่อปลานะครับ ดูนะครับลงไปชม นี่ เห็นไหมขึ้นมา แบบ นะถ่ายนี่ขึ้นมา แล้วก็ต้นขาด้วยนะครับ ขาที่เราใส่ต้มยำกินนะครับนี่ มันงามนะครับ นี่น้ำขนาดน้ำท่วมยังไม่ตายนะครับ ต้นข่าใบเตยนะครับ ผมก็ วันนี้ผมฟันนะครับ เพราะว่ามันบังแดดกันนะครับ ดูนะครับ ต้นข่าเราปลูกไว้ตามคันบ่อนี่ ขึ้นงามดีแท้นะครับ นี่นะครับ วันนี้สูบน้ำออกนะครับ เพราะว่า น้ำมันเยอะนะครับ สูบออกนี่ขา ดูครับขา ขนาดน้ำท่วมยังไม่ตายนะ นี่ครับวิธีปลูกข่าแบบง่ายๆนะปลูกไว้กินนะครับ ได้ รกลุงลังนะครับ เดินเข้ามา ต้นกล้วยนี้มันโดน น้ำท่วมบ่อย เดี๋ยวจะขุดไปปลูกที่อื่นนะมันต่ำ นะครับ ปลูกตรงที่มันสูงๆแต่ปีนี้น้ำเยอะมากนี่ครับ นี่นะครับวิธีปลูกข่า กับใบเตยแบบง่ายๆใบเตยนี่เขาชอบมีร่มนะครับ ใบร่มใบกล้วยมาบังให้โอ้โหยิ่งขึ้นดีนะครับนี่ เห็นไหมครับ พอมี งามเลยนะครับ ใบกล้วยมาบังให้ นี่ มาดูฝั่งนี้ นี่ใบลงไปในน้ำเนี่ยมันชอบนะครับ ใบเตย